ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เรายังคงพูดคุยอยู่กับอาจารย์ดรสุวุฒิสายเชื้อกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานคุยกันไปอาจารย์บอกว่ามีผลกระทบแน่นอนสำหรับเรื่องของสถานการณ์การเมืองกับการพัฒนาเศรษฐกิจโครงการใหญ่ๆคงไม่เกิดแน่ในระยะเวลาช่วงการปฏิรูปประเทศขณะนี้หรือแม้แต่โครงการอะไรก็ตามที่ดูเป็นประชานิยมก็อาจจะถูกต่อต้านขัดขวางไม่เกิดขึ้นแน่นอนทีนี้กำลังยกตัวอย่างไปถึงโครงการบางโครงการที่เกิดขึ้นสมัยที่คุณทักษิณเป็นรัฐบาลเช่นโครงการสามสิบบาท เพราะว่าอย่างเรื่องของเอ่อรับจำนำข้าวอันนี้ยกเลิกแน่นอนอยู่แล้วถือว่าเป็นประชานิยมโดยปริยายถูกไหมคะ
โดยปริยายยกเลิกแต่ว่าโดยโดยปฏิบัติรัฐบาลเขายังไม่ได้บอกจะยกเลิกนะครับ
อันนี้ก็นี่เป็นรัฐบาลชั่วคราวพูดถึงว่าถ้าเปลี่ยนแปลงอะไรไปก็คงต้องยกเลิกไปเพราะอันนี้อันนี้แน่นอนชัดเจนว่าเป็นประชานิยมแล้วก็เป็นนโยบายหลักที่ถูกโจมตีด้วยสามสิบบาทโครงการเก่าๆที่เคยทำอยู่ต้องถูกยกเลิกไปด้วยไหมคะ
ยังไม่ได้พูด ครับ ครับครับ ยากเพราะว่าถ้าถ้าดูโดยโดยข้อเท็จจริงนะครับอันนี้เป็นการทำให้ประชาชนทุกคน สามารถจะเข้าเข้าถึงสาธารณสุขเข้าถึงการแพทย์การรักษาพยาบาล
ค่ะ
ซึ่งถ้าจำได้เนี่ยโครงการนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพัน สองพันหนึ่ง ที่รัฐบาลทักษิณหนึ่งเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยขนาดคุณปฏิวัติโดยเอาทหารปฏิวัติแล้วมีรัฐบาลทหารมาแล้ว
อืม
มีอำนาจเต็มแล้วไม่มีรัฐธรรมนูญคุณยังไม่กล้าไปเลิกเขาเลย
แต่นี่ประชานิยมสุดๆเลยนะคะ
แต่คุณจะไปกล้าเลิกเขาได้ยังไงเพราะว่าอันนี้มันมันโดนใจมันถูกต้องแล้วมันถูกในหลักการเพราะว่าประเทศพัฒนาแล้วเขาก็มีอย่างนี้
อืม
คือพูดง่ายๆคือเราคิดว่าในหลักการเนี่ย ปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจสำหรับประชาชนที่จะต้องมีเนี่ยก็คือจะต้องมีเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของการรักษาพยาบาลเรื่องของการศึกษา
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันเป็นเหมือนกับสิทธิทางพื้นฐานแล้วนะครับผมคิดว่าไม่กล้าเลิก
อืม ไม่กล้าเลิก
นะครับถึงจะอ้างถึงจะพูดว่าเป็นประชานิยมก็ไม่กล้าเลิกจริงๆมันเป็นเรียกว่ารัฐสวัสดิการมากกว่านะครับอันนี้เป็นสวัสดิการที่รัฐพึงให้กับประชาชนเรื่องการศึกษาเรื่องการพยาบาลรักษาพยาบาล
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ไอ้เรื่องข้าวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าอันนั้นคุณไปแทรกแซงกลไกตลาด
ค่ะ
ไปซื้อสินค้าคือข้าวในราคาสูงกว่าราคาตลาด
อืม ค่ะ
แล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาแล้วก็เป็นภาระขึ้นมา
อืม
และที่สำคัญคือไม่จำเป็นต้องทำ นะครับกลไกตลาดมันก็มีประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวมาเป็นร้อยร้อยปีแสดงว่าเรามีความสามารถในการแข่งขันอยู่แล้ว
อืม แต่ชาวนาเราก็จนอยู่อย่างนั้นน่ะ
วิธีช่วยมีวิธีอื่นนี่ครับช่วยโดยการหาพืช
อืม
พันธุ์พืชที่ดีหา พันธุ์ข้าวที่ดี
อืม
ช่วยในการ ให้การปรับปรับปรับปรุงเรื่องของชลประทานให้ดี
อืม
เทคโนโลยีต่างๆอย่างนั้นดีกว่าเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้
อืมค่ะ
มีความสามารถในการแข่งขันอันนี้คุณไป
ค่ะ
ตั้งราคาสูงกว่า
อืม ตลาด
ราคาตลาดแล้วก็สร้างปัญหาอย่างที่เราเห็น
ค่ะ แต่ว่าประชานิยมอะไรที่ดีก็ยังเก็บไว้ ประชานิยมอะไรที่ดู บิดบิดเบือนไป
คือ คือคือผมคิดว่าต้องพยายามไปดูว่าอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นการให้สวัสดิการโดยตรงกับผู้ที่
จาก ก็ต้อง ค่ะ
ยังยากจนอยู่หรือมีรายได้น้อยอยู่เพื่อจะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้
ค่ะ อืม เพราะอย่างนั้นจริงๆกปปสก็ต้องให้ชัด หรือว่าคนที่จะมาทำปฏิรูปไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ต้องให้ชัดว่าอะไรไว้ อะไรไม่อยู่ อะไรจะทำใหม่ ทำไม่ทำใหม่
คือจริงครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่งั้นมันก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะอยู่หรือไม่อยู่ถูกไหมคะ คนก็ยังสับสนอยู่
คือ คือตอนนี้เหมือนกับจะพยายามไม่ให้เลือกตั้งแล้วจะยึดอำนาจจากรัฐบาลปัจจุบันก่อนซึ่งอันนี้มันเปิดปัญหาเยอะมากเลยผมในความเห็นของผมนะครับ
อ่า ค่ะ อืม
เพราะว่าพอคุณเริ่มเดินออกนอกกรอบของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันหมายถึงการปฏิวัติโดยปริยายแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ความต่อการต่อต้านการปฏิวัติเนี่ยก็น่าจะมีที่ค่อนข้างจะรุนแรงครับ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวพักครู่หนึ่ง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำธุรกิจ เรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งก็เป็นปัญหาปากท้องของคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศตอนนี้เนี่ยกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่บ้างนะคะ
ครับ
พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
ครับ
มาเลยนะครับ ผมกล้าให้ทุกท่านทดลองขับ Benz A-Class ใหม่ด้วยตนเอง Benz A-Class สำหรับคนรุ่นใหม่ และหนุ่มรุ่นใหญ่ หรือคนรุ่นสุดท้ายอย่างผมก็ขับได้ ดูดี ขับก็ง่าย สะดวกปลอดภัย เชิญเลยนะครับที่ Benz รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 โมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม หรือที่ซอยทองหล่อ ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
จังหวัดตรัง ขอเชิญร่วมพิธีวิวาห์ใต้สมุทรระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ศกนี้ ณ จังหวัดตรัง ภายใต้ชื่องาน พิธีวิวาห์ใต้สมุทรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมฉลองเทศกาลวันแห่งความรัก กับพิธีมงคลสมรส ท่ามกลางทิวทัศน์ เกาะและบรรยากาศสวยงามของทะเลตรัง รายล้อมทั่วบริเวณงานพิธี เติมเต็มความรักให้แก่กัน ร่วมสร้างความประทับใจในดินแดนที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความรัก สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ศกนี้ พบกันที่งานวิวาห์ใต้สมุทรจังหวัดตรัง
พลอยการเบนซ์ทองหล่อค่ะ เมื่อพลอยเป็นแม่จึงรู้สึกได้ว่าแม่รักพลอยมากขนาดไหน แล้วท่านล่ะคะ รักคุณพ่อคุณแม่มากเท่าไหร่ คุณ เสาร์อาทิตย์นี้พาคุณพ่อคุณแม่มาให้ท่านทดลองขับ Benz Sport ด้วยตัวท่านเองสิคะ เรามี A-Class เอส แอล เค E-Class Hybrid
หรือเบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์
ที่ Benz ทองหล่อ ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งสี่ แปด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 
เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
เราก็ต้องหาใครสักคนหนึ่งที่จะไปพูดให้ในเหนือเปลี่ยนใจให้ได้
จะเป็นใครอะคะ
ก็เราเนี่ยแหละ
พี่จังไปเดทกับผีจริงเหรอเนี่ย
เห็นไหมกับสองตานี้เลยนะตัวเป็นๆเลย
โกหกใครอะให้มันเนียนๆหน่อย ผีไม่มีในโลกรู้ป่ะ
ตีท้ายครัวคู่รักคู่หวานของวงการว่านพิมพ์กับการเปิดใจเรื่องรักๆของทั้งคู่เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกบทสรุปจะเป็นยังไงบ่ายโมงสี่สิบห้าห้ามพลาด
ช่วยคิดช่วยทำโดยยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับอาจารย์ดรสุภวุฒินะคะอาจารย์คะพูดถึงเรื่องของนักธุรกิจเองตอนนี้เนี่ยมีสิ่งสะท้อนกลับมาเป็นยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าอย่างที่เราเห็นนะครับนักธุรกิจก็บอกว่าเริ่มมีการเดือดร้อนแล้วอย่างแน่นอนฝ่ายที่เดือดร้อนฝ่ายแรกก็คือพวกการท่องเที่ยวแน่นอนนะผลกระทบซึ่งท่องเที่ยวเนี่ยน่าสงสารเพราะว่าส่วนหนึ่งจริงๆแล้วเป็นธุรกิจรายย่อยมากนะครับแล้วก็จริงๆรายรายได้ก็กระจายไปดีไม่ได้กระจุกไป
เงินสายป่านสั้นเจออะไรทีปิดตัวเลย
ครับก็มีผลกระทบระยะสั้นโดยเฉพาะในกรุงเทพอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเนี่ยกำลังแปลกนะครับเรากำลังทำให้กรุงเทพเนี่ยลำบาก ทั้งทั้งที่ถ้าคุณอ้างว่าปัญหาคือฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยเขาอยู่ต่างจังหวัดแต่คุณมาทำตัวเองอยู่นะครับตอนนี้มันก็แปลกอีกอันหนึ่งอันที่สองก็คืออย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้คือเรื่องของนโยบายการคลังเนี่ยมันจะชะงักงันอันที่สามคือกระบวนการของภาครัฐต่างๆการอนุมัติต่างๆการทำธุรกิจการทำธุรกรรมปกติต่างๆของรัฐบาลเนี่ยล่าช้าไปหมดทำให้ธุรกรรมของธุรกิจเองก็ช้าลงไปด้วยอย่างเช่นที่ที่เราคุยกันนะครับว่าตอนนี้มีเข้าใจว่ามียอดคงค้างที่จะต้องออกพาสปอร์ตแต่ยังออกไม่ได้ทั้ง สี่หมื่น กว่าเล่ม
ซึ่งหมายถึงเด็กไปเรียนต่อก็ลำบาก
นักธุรกิจไปต่างประเทศ
ต่างประเทศลำบากแรงงาน
ใช่
ไปทำงานต่างประเทศก็ลำบาก
ใช่ครับ
ไปดูงานไปลำบากหมด
ผม
สี่หมื่นกว่าเล่มนะคะ
สี่หมื่นกว่าเล่มแล้วผมก็ก็เข้าใจ
จริงๆว่านะคือเขาทำงานได้บางพื้นที่เช่นแถวปิ่นเกล้ายังรับทำหนังสือเดินทางได้แต่แจ้งวัฒนะอะไรก็ปิดอยู่เนี่ย ข้าราชการที่หยุดงานไปกับข้าราชการที่ทำงานเปิดอยู่แต่ทำงานหนัก มากนี่ นี่ควรจะพิจารณา <laughs> ยังไงหรือเปล่า
จริงๆมันแย่กว่านั้นอีกเพราะว่าบางบางข้าราชการบางกรมนี่ที่คุยด้วยนะครับเขาก็พยายามไปทำงานไปหาที่ทำงาน
อืม
แต่แปลกมากเขาบอกมีแม้กระทั่งข้าราชการบางคนไปแอบบอกกปปสว่าเขาไปทำงานที่ไหนแล้วพวกนี้ก็ตามไปปิดใช่
เพื่อไปปิดเพื่อทำเพื่อจะไม่ต้องไปทำงานแต่ได้เงินเดือน
ผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่า
<laughs> หรือเปล่าแต่เขาก็ได้เงินเดือนอยู่ทุกคนที่ไม่ได้ทำงานเขาก็ยังได้เงินเดือนภาษีของประชาชนอยู่เนาะ
มันมีผลกระทบไงครับ จริงครับคือกลายเป็นว่าข้าราชการไม่ได้รับผลกระทบ
แล้วก็หยุดงานไป อ่า
แต่ประชาชนได้รับผลกระทบแล้วก็รุนแรง
ได้ผลกระทบเพราะข้าราชการไม่ทำงานก็ยังได้เงินเดือนไปส่วนคนข้าราชการคนไหนที่ทำงานก็ทำงานหนักเพราะต้องไปแบกหน่วยงานอื่นที่ ที่หยุดงาน
ครับ
อย่างต่อทะเบียนรถนี่หญิงได้รับคำร้องเรียนจาก มอเตอร์ไซค์รับจ้างเยอะมากเลยนะคะว่าต่อทะเบียนไม่ได้ไปถ่ายรูปว่ากรมการขนส่งปิดแต่ว่าโดนตำรวจจับเพราะทะเบียนขาดอันนี้ยกตัวอย่างหน่วยงานเดียวยังไม่ยังมีอีก
ครับ ฮะซึ่งอันนี้น่าสงสารน่าจะผ่อนผันนะครับเรียนว่าน่าจะผ่อนผันเพราะว่าไม่ใช่ความผิดจริงๆแล้วผมก็รู้ผมเองก็มีปัญหาจะไปต่อก็ต่อไม่ได้ครับใช่ครับ
น่าสงสารนะ ค่ะคือแบบว่า ต่อไม่ได้อันนี้แค่หน่วยงานนี้ยกตัวอย่างหน่วยงานเดียวนะคะยังไม่รวมถึงหน่วยงานอื่นด้วย
ครับ ครับ
แล้ว
มันก็เลยทำให้ธุรกรรมต่างๆในชะงักงานนั่นนี่คือเป็นประเด็นที่สองคราวนี้ประเด็นต่อเนื่องก็คือว่าอันนี้เป็นอย่างนี้นานไม่ได้ครับถ้าเป็นอย่างนี้นานทุกอย่างมันจะค่อยๆชะลอลงไปรุนแรงและอย่างที่คุณสิริบูลว่าเนี่ยคนที่รับผลกระทบก่อนคือ
จะยังไง ค่ะ
เอส เอ็ม อี เพราะสภาพคล่องเขามีต่ำเขาอาจจะมีสภาพคล่องแค่หกสิบวันพอเลยหกสิบวันเนี่ยเริ่มมีปัญหาอย่างตอนนี้ทางสภาอุตสาหกรรมก็เริ่มพูดแล้วว่าหลังจากที่กรุงเทพถูกปิดมาเกินเกินสักสองเดือนกว่าๆที่รุนแรงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมอืมอืม
เอส เอ็ม อี ก็เริ่มมีปัญหาเพราะค่าให้เดาเนี่ย cash flow เขาจะมีอยู่แค่หกสิบวัน นะครับก็จะเริ่มมีปัญหาคราวนี้พอมีปัญหาปั๊บก็จะผลกระทบต่อว่าธนาคารก็จะเริ่มถูกถูกถามว่ามีหนี้เสียหรือเปล่า
อืมค่ะ หนี้เสีย อ่า
ซึ่งถ้าถ้าจะถ้าธนาคารเห็นอย่างนั้นธนาคารก็จะกลัวว่าถ้ามีหนี้เสียก็จะต้องระมัดระวังการปล่อยกู้ใช่ไหมครับธุรกิจเองก็เริ่มจะต้องระมัดระวังเพราะว่ารู้รู้ว่ารายได้น้อยลงตัวเองก็ลดรายจ่ายเพราะพอลดรายจ่ายปั๊บเนี่ยโบนัสก็จะจ่ายน้อยลงเงินเดือนก็จะจ่ายลดลง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับบางคนก็ต้องขอให้ออกบางคนก็ถูกขอให้ลาพักร้อนไปโดยไม่ได้รับเงินเดือนฉะนั้นคนพวกนี้เขาก็จะไม่กล้าจับจ่ายใช้ใช้สอยจะไปดาวน์บ้านดาวน์รถก็ไม่กล้าทำแล้ว
อืม อืม ค่ะ
เป็นต้นมันก็เลยส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ครับ
ค่ะแต่ว่าคนที่อยากจะไล่คือคุณทักษิณก็ยังอยู่สบายดีนะคะคนคนที่อยู่ในกรุงเทพกับคนอยู่ในประเทศนี้ ลำบากไม่รู้ว่าไล่ ไล่ถูกคนหรือเปล่าหรือยังไงไม่ทราบนะคะ
คือผมเห็นด้วยกับการเห็นด้วยนะครับคือกระบวนการประชาธิปไตยมันมีการไล่อยู่แล้วไล่โดย หยอดหีบบัตรไงครับ
อ่าหีบบัตรเลือกตั้งค่ะ
วิธีไล่ที่ดีที่สุดคือไล่ในในในหีบบัตรครับ
ค่ะ ก็ลองลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันบรรลุวัตถุประสงค์
ครับ ครับ
ของความปรารถนาในการดำเนินงานหรือเปล่า
ครับ
ก็ลองพิจารณาดูเอาวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะที่กรุณามาช่วยคิดช่วยทำกับเราแต่เช้าวันนี้หมดเวลาแล้วไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สถานีวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ช่ว
เด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ เด็กคิดเด็กทำวันนี้ มีประโยชน์ของผลไม้ที่ชื่อว่าแอปเปิลมาฝากเพื่อนๆค่ะ นักวิจัยจากประเทศอังกฤษบอกว่าผู้ที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีทุกคน หากรับประทานแอปเปิลวันละหนึ่งผล จะป้องกันการเสียชีวิตจากโรคหัวใจวายและอัมพฤกษ์อัมพาตได้ถึง แปดพันห้าร้อย คนต่อปี อีกทั้งแอปเปิลยังไม่มีผลข้างเคียงใดๆด้วยค่ะ เพราะแอปเปิลเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระโดยธรรมชาติ และสารประกอบเคมีที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์ซึ่งล้วนแต่ดีต่อสุขภาพและเป็นประโยชน์อย่างมากค่ะ การรับประทานผักผลไม้ที่มีประโยชน์ จะทำให้เราห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะจากช่วยคิดช่วยทำจบกันแล้วมาต่อกันที่สถานการณ์ต่างประเทศค่ะ
ครับเมื่อครึ่งแรกเรารายงานเรื่องที่
ค่ะก็